มันช่างง่ายจังลุงออก <laughs> นะถ้าผิดก็รับผิดแต่ผู้เดียว นะ ถ้าหากว่าลุงออกพูดผิด นะ ยินดีให้พาเลาะลงโทษ ยินดีให้ เดอะก็อดลงโทษลุง <laughs> ยินดีให้นารายนารายบวก ลงโทษลุงประมาณ <laughs> ถ้ามันผิดมันผิด ถ้ามันถูกก็เป็นบุญสิครับเป็นอะไรไปเลยบุญหูท่านนี่เป็นอะไรไปแล้วประโยชน์ท่านก็ไปสิครับทีนี้ ใช่ไหมฮะ ประโยชน์ตนของลุงมันมีอยู่แล้วคือรักษาตัวเองได้ ประโยชน์ท่านก็พยายามรักษาตัวเองเอาไว้ไหมครับก็รับไปสิครับ ที่นี่ไม่ผิดไม่ถูกแล้วมั้ง ถ้าผิดก็ผิดจากตำรามันผิดอยู่แล้วล่ะครับกับตำรานะ <laughs> ผมยอมรับตำราที่ไหนแล้ว <laughs> ลุงหงอกยอมรับตำราที่ไหนแล้ว ใครก็ตามที่อ้างแต่ตำราเลยโอ้ยผมบอกว่าอยู่นู่นหลังเขาจริงๆณวันนี้จริงๆ <laughs> นะมันหมดยุคแล้วครับหมดยุคที่จะมาอ้างเอาตำราแล้วล่ะครับเอาความสามารถดีกว่านะครับความสามารถใครทำอะไรได้ก็ทำไป ผลจากการทำก็อย่าให้ผู้อื่นเขาเดือดร้อนมากนักประมาณนะครับ100 คนเหลือสักหนึ่งคนครึ่งคนก็พอแล้ว <laughs> ถ้ามันเดือดร้อน100 คนให้เขาเดือดร้อนเพียง ครึ่งคนหรือหนึ่งคนก็พอแล้ว มันเล่นเดือดร้อนกันตั้ง 60% up 70% up ซวยสิครับแบบนี้ เห็นไหมยุคนี้นะครับยุคที่คนเดือดร้อนตั้ง 70-80% นะคนไทยเราเวลานี้ เถียงลุงไหมเนี่ย โอ้ยเอาอะไรมาเถียงลุงอ่ะคิดเป็นหรือเปล่าต่างหากประมวลภาพพวกนี้เป็นหรือเปล่าต่างหาก ถ้าประมวลภาพนี้เป็น ก็คงจะไม่เถียงลุงนะมั้งนะครับ เอาเถียงก็เถียงไปเถียงในใจก็แล้วกัน <laughs> อย่าเอากายมาเถียงลุงลุงเรื่องกายเราลุงยอมนะครับไม่รู้ว่า โอเคก็เพิ่มเติมนะครับตอนนี้ครับท่าน